Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นด่านดวงจันทร์นะครับ ส่วนอนาคตบทที่หนึ่งนะ พอดีมีน้องคนหนึงขอมาว่าเล่นให้ดูหน่อย คือด้วยความที่ผมกลับมาเล่นบ่อยมาก <laughs> เพราะว่ามาเก็บค่า เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเลเวลผมมันไปสูงแล้วไง การเล่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนสมัยตอนที่ผมเล่นแรกๆนะครับ มันจะดูง่ายมากเลยอะ เพราะว่าแมวเรามันเป็นแมวที่วิวัฒน์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เลเวลมันสูงขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติอยากให้เล่นเป็นแนวทางก็ผมใช้เซตนี้นะครับ คือแมวบางตัวก็ เอ่อ มันหายากเนาะ อย่าง Uber หลายๆตัวที่ผมมีตอนนี้นะครับ อย่าง อิซานากิ แล้วก็แคสลี่เนี่ย ค่อนข้างจะหายากเลยอะ ค่อนข้างได้ยากเลยนะ แต่ว่าถ้าได้มาก็ช่วยได้เยอะนะครับ ตัวที่เราควรมีนะ คือตัวนี้เลยครับ โลเวอร์ แมวโลเวอร์ร่างสามนะ หรือแมวดาวเทียมนั่นเองนะครับ จะช่วยสู้กับเอเลี่ยนได้ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ที่ผมเอามาก็จะมีแมวพลังจิตนะครับ จริงๆผมเอาแมวตกปลามาด้วยเห็นป่ะ คือลองเอา combo สามตัวนี้มานะครับ โลเวอร์ พลังจิต แล้วก็แมวตกปลานะ ถ้าแคนแคน แคนแคนก็เอามาช่วยได้ เพราะว่าแคนแคนมัน แต่ว่าช่วงนั้นน่าจะยังปลดล็อก talent ไม่ได้เนาะ เนี่ยผมใช้เซตนี้ลองดูนะครับ โอเคกลับมาสู่ด่านตำนาน เรื่องราวของด่านตำนานบ้างดีกว่านะ ก็วันนี้มาเล่นในด่านคืนแห่งตำนานนะครับ ให้คืนแห่งทางตัน ใช่ ชื่อด่านแรกเรียกชื่อว่าเลี้ยงฉลองการหักหลังครับ โอ้โห หมาแท้ง ผมใช้แมวเซตนี้นะทุกคน เฮ้ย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  มีหมาโลหะมา ไม่ได้ติดตัวที่ตีโลหะมาเลย อ่ะลองดูครับ ทุกครั้งที่เรา เอ่อ ที่เราเริ่มเล่นครั้งแรกอะ มันจะรู้สึกงงๆหน่อย ว่าเราจะจัดทัพทีมยังไงนะครับในการสู้ เพราะเราไม่รู้ไงว่าไอ้มอนฝั่งตรงข้ามอาจจะมีธาตุอะไรมาบ้าง ก็เลยต้องจัดแบบหลากหลายหน่อยนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ ดีนะว่ามันเป็นหมา robot นะครับ หมาโลหะ มันเลยเลือดไม่เยอะไง เรายังใช้มอนธรรมดาในการโจมตีได้นะ แมวธรรมดาใช่ ขอแค่แบบมี damage แรงๆก็พอ ไม่มีไฮยีน่าด้วยว่ะ ดีนะติดตองยองมา ตองยองโจมตี ธาตุสีขาวหรือธาตุไร้คุณสมบัติค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ใช่คำว่าค่อนข้างอะโคตรโอเคเลยนะ ช่วยทีมได้เยอะมากๆอืมยังไง อุ้ยด่านนี้โคตรฝูงไฮยีน่าครับ นอกจากโคตรฝูงไฮยีน่าแล้วยังมีไอ หมาแท้งอะแต่มันก็ไม่ได้แท้งเรา ได้มากเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าด้วยความโกงของ แมวตาฟ้า เอ้ย เพิ่งสังเกตว่า ตองยองก็ตาฟ้านี่หว่า <laughs> ใช่ไหม เอ้ยผมมีตาฟ้ากี่ตัวนะ สี่หรือห้าตัวนะ มีอีสหนึ่งตัวใช่ไหม แล้วมีตัวอะไรอีกตัวหนึ่งอะ ตาฟ้ามีไหม หรือไม่มีละ ตองยอง อิซานากิ แคสลี่ มิตามะอีกตัวเนาะ ห้าตัวเหรอ มิตามะ อีส อืม เดี๋ยวดูวันที่เท่าไหร่สิบห้าเหรอที่มันจะมาใช่ไหมครับ ลองดูแล้วกัน เก็บ ตอนนี้เก็บฝาครับ เอ้ย เก็บอาหารกระป๋องได้เท่าไหร่แล้วอะ สองพันกว่า น่าจะใกล้สามพันละ โอเค ขนนก ขนนกนี่คือ กว่าจะ drop ได้แต่ละอย่างแต่ละทีนะ จุดจบ คาทาซิส เฮ้ย ไอตัวนี้ จำได้ว่าตัวนี้กระแทก กระแทกได้เห็นไหม ขอดูหน่อยซิว่าจะมีตัวอะไรเข้ามา ป้าบนี่ โอ้โห อือหือ ฝูง อย่างนี้ต้องมาส่งของครับ ตูมเดียวนู่นเห็นไหม หายทั้งแถบ โอ้โห มาเป็นฝูงใหญ่ครับ เจอตองยองก็หายแล้ว แม่ส่งของหน่อย พยายามเก็บไข่ เอ็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้ได้นะทุกคน แล้วก็วิวัฒน์เป็นแมวส่งของครับ ช่วยได้เยอะจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในด่านเบอร์ฮิมอสนะครับ เบอร์ฮิมอส ด่านที่ห้านะ ด่านนี้มีราชาปีศาจกับลูกกระจอกของเขา แต่รา ราชาปีศาจนี่สำหรับเราคือแบบ เฉยๆธรรมดามาก ไม่ได้เก่งกาจอะไรสำหรับเราเลย เฮ้ยดับขนนกอีกแล้วจะได้เอาไป แต่ง ป้อมปืนนะครับ ผมว่าแมวตัวนี้ไม่ได้ใช้เลย <laughs> แมวโทเทม เอ่อ มันน่าจะมีธาตุดำไหมไหม ลางสังหรณ์ดำ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว น่าจะมีธาตุดำ มา เข้ามาเลย เราพร้อมเสมอ เอ๊ะมันไม่ปล่อยตัวอะไรมาเลยอะ อย่างเงียบแบบนี้สิใจคอไม่ดีเลยนะ นี่ไงดำมาแล้วกอริลลาดำมาเลยสามตัวนะครับ เจอแคนแคนตบไปทีเดียว เงินเด้งห้าพัน ใช่ เพราะว่าผมอัพ talent ไงสี่พันนี่ว่า ผมอัพอ่าผมอัพ talent ตบแล้วเลือดเอเงินเด้งอะนะ โคตรดีนะครับ แต่ว่าใครถ้าใครจะอัพ talent รู้สึกว่าต้องเล่นจบด่านสู่อนาคตบทที่สามก่อนนะ ก็คือด่านบาฮามุดนะครับ แล้วมันก็จะปลดล็อกให้เราสามารถอัพ talent ได้นะ ดำจ๋ามาก เจอช้างดำอีกแล้วอะช้างดำอย่างถึก อืมนี่แน่ตูมใหญ่ พรุ่งนี้เปิดเทอมอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เปิดเทอมพรุ่งนี้เปิดเรียนใช่ไหมก็ อ่ะต้องไปปรับ ปรับไปลงตอน บ่ายสี่โมงอีกแล้ว นี่ตูมใหญ่ โหจิงโจ้ดำเยอะมากนะ ดีไม่มีหมีดำโผล่มาด้วย ถ้ามีหมีดำนี่คือ อืมเดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้หนักกว่าหมีดำป่ะ เฮ้ยแต่หมีดำมันมันโหดกว่านี่ หมีดำมันโผล่มาแบบชุดใหญ่ ดีนะวันก่อนเล่นด่านอะไรไปนะ อะไรเจ้าชายไปนะ สักอย่างอ่ะ โอ้โห เจอหมีดำครับ ฝูงใหญ่ไปเล่น ไปเล่นสามมงกุฎมั้ง หมีดำออกมาฝูงเบ้อเร่อเลยจัดการไม่ได้ด้วย จริงๆหมีดำมันเลือดไม่เยอะนะ แต่ว่ามันตีเร็วไง พอมันตีเร็วแล้วมันแบบ ทำลายทีมเราไวอะ มันก็เลยจัดการยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเจอป้อมแมวตะตูมเดียวหายไปเลยทั้งแถบ แล้วมันก็โผล่มาใหม่ <laughs> รีชาร์จนานมาก ป้อมปืน เรียบร้อยครับ ได้ถ่านหินหนึ่งก้อน หน้ากากแตก ใช่ไหม ตัวสะกดกอไก่ใช่ไหม อ่าโอเค อื้อหือธาตุเทพ เนี่ย พอตอนเราเอาตัวโทเทมออก มันก็เลยโผล่ธาตุเทพมาให้เราเลย ปล่อยธาตุเทพมา พอเราไม่ได้เอาแมวโทโทเทมออกนี่ เอาธาตุอะไรมาก็ไม่รู้ เอาธาตุโลหะมาอย่างเงี้ย แม่ แล้วธาตุเทพนี่เป็นอะไรที่ผมแบบ อื้อหือ ไม่ค่อยมีตัวสู้ไง ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวไหนที่แบบ damage มหาศาลกับธาตุเทพบ้างปะ เฮ้ยแมวส่งของเหรอ เฮ้ยแมวอะไร แมวหับเล่ แต่ว่ามันควรจะมีร่างสามก่อนไง มีหน้าล่ะทำไมเขาเห็นเขาบอกว่าต้องจบด่านตำนานก่อนใช่ไหมถึงจะมีด่านพิเศษ มาปลดล็อก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเล่นครับ ระหว่างนั้นเราก็อัพเลเวล แมวของเราไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ก็นั่งเก็บสมบัติไป <laughs> สมบัติสีทองกว่าจะได้แต่ละด่านนะครับ พระเจ้าแมวสองก็แหมยังโหด มีประเดะเดียวก็จริงแต่ว่ามันมีลมสุริยะมาด้วยไง โอเคเรียบร้อย ได้ขนนกกระทาหินหนึ่งอัน กรงของอากา อากาเปเหรอ ไม่ใช่อากาเซ่ใช่ไหมอากาเปอ่ะโอเคมาลุยโอ้โหนก นกเวฟด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนกเวฟเอาเอาส่งของไปตูมนี่ จะได้หายไปหลายๆตัว อื้อหือเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแต่โมฮอคเราโคตรถึกนะถึกขึ้นนิดนึง ไม่ได้เอาแมวปลาหมึกมากันเวฟอ่ะ กระโดดตบมันเลยลูก ผมไม่ได้เอาแมวปลาหมึกมากันเวฟอะ แต่มันน่าจะได้อยู่นะไม่น่าจะยากมาก ตองยอง ถ้าบูลด็อกมาแบบนี้ต้องตองยองแล้วครับ รอแป๊บนึง รออีก <laughs> อีกพันกว่าๆ หรือจริงๆอาจจะไม่ต้องถึงฝีมือของตองยองก็ได้นะ อาจจะชนะก่อน มาเลยตองยองวิ่งมา ตองยองนี่เติมทีมไวมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้เหมือนกันจะได้ช่วยทีมได้เยอะนะครับ เย่ ชนะไปอีกหนึ่งด่าน ได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะเมื่อกี้เห็นแวบๆจิ้งจอกเอ้าพลังงานหมดเติมสิครับจิ้งจอกแดงนักบุญ ตัวอะไรวะ มามามาอุ้ย เฮ้ยมันมีตัวมีธาตุโลหะ หวังว่าคงไม่มีธาตุโลหะที่มากกว่าเจ้าหมานะ เปิดมาบันๆเลยเหรอกลัวที่ไหนเล่า บันๆขาวนี่คือไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่คิดณตอนนี้นะ <laughs> ตอนเล็ดเกมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่าเฉยๆอ่ะอุ้ย มีช้างดำด้วยครับ เดี๋ยวรอแคสลี่ดีกว่า ตอนนี้ถ้าเราจัดการ บันบันได้ก็น่าจะได้เหรียญเยอะเอ้ยได้เหรียญเยอะใช่ถูกแล้ว ไม่ได้กลัวเลยเข้ามาสิ ซุ่มปิ้ว ธาตุดำเหรอ นี่จะหยุดเวลาไปเลย แมวบอมเบอร์นะครับ ทุกคนเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองนะ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาทีอย่าลืมนะครับ หรือบ่ายสองโมงยี่สิบสองนาทีนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวแดงๆนี่เหมือนเคยเจอ เฮ้ย มันเหมือนเงาไอตอนดำๆตอนที่เราเข้าด่านนี่เลยอะ ด่านตำนานอะ อย่าบอกนะว่าถ้าเราสู้ ชนะตัวนี้มันก็คือ drop ตัวนี้ใช่ไหม เหมือนกับ อูรุรุนน่ะ แต่ตัวนี้มันชื่ออะไรอะ ธาตุแดงแบบนี้ก็เสร็จเราสิจ๊ะ เนี่ยกลัวที่ไหนล่ะ <laughs> อ้าวหายไปไหนแล้วอะ โหไม่น่าเป็นบอสเลยอะ จริงๆ <laughs> ไม่น่าเป็นบอสเลยอะ ถ้าจัดการง่ายขนาดนี้นะ เย่เอ้าไม่ drop เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูหน่อยซิอยู่ไหนอะ คืนแห่งทางตัน ล่างสุด เนียน อ๋อ ตัวนี้ชื่อเนียนดำเหรอ เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันไม่ drop ให้เราอะ กดใช้สมบัติ มา อ๋อ นี่มีหน้าล่ะ เห็นหลายคนบอกว่าเนียนดำ เนียนดำ ผมไม่รู้จักไง <laughs> แต่ตอนนี้รู้จักแล้ว เย่ ได้เนียนดำเล็กมาแล้วครับ แล้วก็ได้เหรียญอะไรสักอย่างมา ไหนขอดูหน่อยสิ จบด่านแล้วเหรอ อ่า แบบนี้ผมก็เล่นด่านตำนานต่อไปได้แล้วสิ เดี๋ยวค่อยไปเก็บสมบัติต่อทุกคน เนียนดำเล็ก เฮ้ย แสดงว่ามีเนียนดำใหญ่ด้วยเหรอ ชะลอบางครั้งใช่ไหม ชะลอศัตรูได้ อ่ะ เอาไปเลเวลสิบไปเลยครับ เห็นร่างสองเลยสิ เอ้า ร่างสอง ตัวแรกถือลูกอมแล้วตอนนี้ถืออะไรวะ ขอดูตัวเต็มๆหน่อย คู่มือแมว น่าจะเป็นตัวพิเศษปะ นี่ไงเนียนดำ ถืออะไรมาด้วยอ่ะ นี่ถือลูกอมครับ ร่างสองถืออะไร โห ชะลอหลายธาตุเหมือนกันนะ ยกเว้นธาตุโลหะเหรอ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> หิ้วลูกแมว อ๋อ ช่วยชีวิตลูกแมวเหรอ ออกจากสระน้ำ เฮ้ย ตัวดีนี่ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่ เล่นหนังตำนานต่อเพราะว่าต้องเก็บ เอ็กซ์ พี ด้วยแล้วก็ไปเก็บสมบัติด้วยนะครับ ช่วงนี้ ด่านพิเศษก็โผล่มาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้เกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ ฉันก็เห็นแค่เธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป